สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ปิงปองซอฟนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เราจะมาสอนเรื่องการแก้ปัญหานะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถสตาร์ทตัวเซิร์ฟเวอร์ในพอร์ต แปดสิบ ได้นะครับ อาจจะเกิดจากการที่ลูกค้าลงโปรแกรม Skype ไว้ในเครื่อง หรือว่าลงโปรแกรม TeamView Client ไว้ในเครื่อง หรือมีโปรแกรม AppServ อยู่ในเครื่อง หรืออาจจะด้วยเหตุผลอื่นๆก็ตามนะครับทำให้ไม่สามารถใช้งาน localhost ได้นะครับ วันนี้ผมจะพาแก้ปัญหานะครับ โดยการเปลี่ยนพอร์ต อันดับแรกให้เปิดโปรแกรม XAMPP ขึ้นมาก่อนนะครับ โปรแกรม XAMPP ถ้าบน Windows นะครับ จะเป็นไอคอนสีส้มๆนะครับ สีส้มๆ ถ้าบน Mac จะเป็นไอคอนรูปเฟืองนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็คืออันเดียวกันนะครับ โปรแกรม XAMPP อันเดียวกัน เปิดตัวไหนก็อันเดียวกันนะครับอ่าพอทำการเปิดขึ้นมาปุ๊บ หน้าตาจะคล้ายๆ แบบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อันนี้บน Mac นะครับ บน Windows ก็จะประมาณนี้คือมีส่วนของการ Start MySQL กับ Start Apache สังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีจุด Start แค่ สอง อัน ก็คือ Start Apache กับ MySQL นอกนั้นเราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ ถ้าเรา Start ไม่ได้นะครับ MySQL นี่ได้อยู่แล้วนะครับ Start ได้อยู่แล้ว แต่ที่มีปัญหากันเยอะก็คือ Apache เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มีโปรแกรมมันใช้พอร์ต แปดสิบ เยอะนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ วิธีการให้เราไปเลือก Apache ก่อนนะครับ แล้วจะมีปุ่ม config อยู่ด้านขวานะครับ ทั้งเวอร์ชัน Windows ก็อยู่ด้านขวานะครับ เวอร์ชัน Mac ก็อยู่ด้านขวาเหมือนกัน ปุ่มจะเขียนว่า config ให้เรากดเพื่อเปลี่ยนพอร์ตนะครับ เปลี่ยนหมายเลขพอร์ต เป็นเบอร์อื่นๆ เช่นเป็น แปดสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ เป็น แปดสิบเอ็ด พอเปลี่ยนเสร็จก็โอเคไปนะครับ เพื่อเป็นการเซฟนะครับ นี่คือการเปลี่ยนพอร์ต หรือถ้ามันไม่ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ มันอาจจะขึ้นมาเป็นไฟล์ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นไฟล์ประมาณเป็นโค้ดเลยนะครับ เป็นโค้ดยาวๆมาอย่างนี้นะครับ ให้ค้นหาเลข แปดสิบ นะครับ เลื่อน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 เจอปุ๊บ listen แปดสิบ ก็เปลี่ยนเป็น แปดสิบเอ็ด จุ๊บ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาอีกนะครับ ไม่เยอะนะครับ หรือถ้าเลื่อนแล้วคิดว่าจะไม่เจอก็ทำการค้นได้นะครับ ค้นหาเอาในนี้ ผมก็หาเลข แปดสิบ หมดละ มีที่เดียว อันนี้ไม่ต้องแก้นะครับ เพราะมันมีเครื่องหมาย sharp อันนี้ไม่เกี่ยวนะแก้ตรง listen นะครับ เสร็จแล้วเซฟ ปิดไปนะครับ โอเคไป เราทำการสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ทีนี้เรียบร้อยแล้วเป็นไฟเขียวแล้ว เราก็ทดสอบ localhost colon แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็จะใช้งานได้ ทุกครั้งที่เราพิมพ์ localhost นะครับ ให้ใส่ colon แปดสิบเอ็ด เป็นหมายเลขพอร์ตนะครับ อันนี้ใช้กับกรณีที่ไม่สามารถใช้ localhost ได้เท่านั้นนะครับนะวิธีการก็จะดูยุ่งยากขึ้นมานิดนึง แต่ก็แก้ปัญหาได้ ซึ่งจะไม่กระทบกับโปรแกรมเดิมที่คุณใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skype TeamViewer Client หรือโปรแกรม AppServ หรือโปรแกรมอื่นๆก็ตามนะครับ จะไม่กระทบกัน เพราะว่าเราแยกตามพอร์ต มันก็จะไม่ชนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ วันนี้เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมีเทคนิคการแก้ปัญหาต่างๆ มาแนะนำลูกค้าอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ